ไงฟองโทรมามีอะไรคุยหรอ
อิ๋วฟงอยากได้กางเกงอ่ะมีร้านไหนแนะนำไหม
เอ้ยมีร้านหนึ่งคือแบบเพิ่งซื้อกางเกงไปแล้วใส่สวยมากชื่อร้านกางกุ้งกางเกงในไอจีเว้ยแล้วแบบแม่ค้า entertain ดีสุดๆลองเข้าไปดูสิ
ตอนนี้เขาไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่ตอนนี้เขาไลฟ์อยู่นี่ก็กำลังดูอยู่เลยเนี่ย ไปเข้ามาดูพร้อมกันสิ
เอ้ย เออได้ได้ได้โอเคขอบคุณมาก
จ้า
A few minutes later.
คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ มาเดี๋ยวค่ะเฮ้ย ลูกค้าใครมาแล้วกดหนึ่งให้แม่ค้าเร็ววันนี้นะคะวันนี้งานกางเกงงานกางเกงสวยๆนี่เดี๋ยวแอบเอา spoil มาให้ดูก่อนอันนี้กางเกง มีแบรนด์ด้วยนะคะแต่ว่าไม่ให้ดูว่าแบรนด์อะไรนะคะกางเกงขาสั้นก็มีนะคะงานเอียมนะคะ ลูกคุณมากงานกางเกงยีนสวยมากสวยมากลูกค้าไม่ซื้อเท่ากับพลาดหรือเปล่ายังไงใครกดแชร์ใครกดแชร์ค่าส่งฟรีไปเลยนะคะวันนี้ไปนะคะคุณลูกค้าค่ะยาแพรวค่ะยาแพรว ยังไงยังไง คุณลูกค้าค่ะสนใจเป็นตัวไหนดีเอ่ยเป็นตัวขาสั้นนี้ก่อนไหม คุณทีหนึ่งสองหนึ่งสองถามว่าเอวอะไรคะ เอวอะไรเอ่ย เอวหวาน ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวเสียงเอฟเฟกต์จะลอยตามมานะคะคุณลูกค้าค่ะเฮ้ย เอวอันนี้ เดี๋ยวแม่ค้าลองวัด แป๊บหนึ่งนะคะคุณลูกค้าค่ะ อันนี้ประมาณเอว ยี่สิบเก้าสามสิบค่ะคุณลูกค้าแม่ค้าวัดเพราะว่าตัวแม่ค้าเอวประมาณนั้นแล้วแบบพอแม่ค้าได้พอดีเลยก็บวกลบไม่เกินหนึ่งนิ้วกรณีนี้เราวัดเป็นนิ้วนะคะแล้วเขาก็สามารถวัดได้พอดีกับเอวเขาเลยอย่างนี้ใส่เป็นเอวสูงจะประมาณยี่สิบเก้านะคะ คุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ รอบคอของเรานะคะถ้ากางเกงเรารอบได้แล้วเนี่ยมันจะใส่กับรอบเอวเราได้พอดีค่ะ เขาสามารถที่จะวัดรอบคอเขานะคะแล้วก็มาคูณสองแล้วก็บวกลบไม่เกินหนึ่งนิ้วกรณีนี้เราวัดเป็นนิ้วนะคะคุณลูกค้าคุณทีหนึ่งสองหนึ่งสองดูมีข้อสงสัยนะคะแม่ค้าขออัญเชิญนะคะเพื่อนแม่ค้ามานิดนึงคุณลีโอนาร์โด ดาวินชีไปค่ะ
สวัสดีครับ ผม เรโอนาร์โด ดาวินชี สถาปนิกแบบเรเนซองส์นักดนตรี นักประดิษฐ์ วิศวกร ประติมากร นักเรขาคณิต นักวาดภาพ นักดาราศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ และนักกายวิภาคศาสตร์ชื่อดังชาวอิตาลี <laughs> ผมเก่งอะครับ <coughs> ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องกายวิภาคของมนุษย์มาเสมอ เห็นได้ง่ายๆ จากภาพสเก็ตชื่อดังของผม Proportion of the Human Figure <laughs> งานของผมเองนะครับ เป็นเรื่องของทฤษฎีสัดส่วนที่ศิลปินค้นหากันมาตั้งแต่สมัยกรีก พูดง่ายๆก็คือในสมัยกรีกเนี่ย คนก็พยายามหาสัดส่วนร่างกายของมนุษย์ที่สมส่วนกันอยู่มาก แต่ก็มาคำนวณกันจริงจังในยุคเรเนซองส์ของผมนี่แหละ <coughs> ยกตัวอย่างอีกอัน ก็คือภาพมนุษย์วิทูเวียน หรือ The Vitruvian Man ของผม ของผมอีกแล้วล่ะ <coughs> ก็ถือเป็นผลงานอีกที่มีชื่อเสียงของผมเช่นกันนะครับ <coughs> เพราะเป็นภาพที่ผมวาดมนุษย์ ตามคำบรรยายเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมของ Marcus Vitruvian Portio ซึ่งเป็นสถาปนิกและวิศวกรชาวโรมันชื่อดัง ในหนังสือ De Architectura ของเขาได้บรรยายสัดส่วนของมนุษย์ไว้ เช่น หนึ่งฝ่ามือยาวเท่ากับความกว้างของนิ้วมือทั้งสี่ หรือ หนึ่งฝ่าเท้ายาวเท่ากับความกว้างของสี่ฝ่ามือ หรือว่าจะเป็นระยะจากปลายคางจนถึงตีนผมที่หน้าผากยาวเท่ากับหนึ่งในสิบของความสูงของคนคนนั้น <laughs> มันน่าแปลกใช่ไหมล่ะ แม้แต่เรื่องสองรอบคอยาวเท่าหนึ่งรอบเอวนี่ก็เช่นกัน ถือเป็นทฤษฎีสถาปัตย์กับร่างกายมนุษย์จากสมัยโรมันที่น่าสนใจมากในทีเดียวเชียว <laughs>
เห็นไหมคะ นักคณิตศาสตร์ในยุคนั้นเขายังพูดเลย มันเป็นทฤษฎีที่ได้รับการพิสูจมาตั้งแต่ยุคไหนตอนไหนแล้วคะคุณลูกค้าขาใครๆเขาก็วัดกันค่ะนี่แล้วพอได้มันก็แบบรอบเอวใดๆคุณลูกค้าอู้พูดจาไม่รู้เรื่องวันนี้อารมณ์เสียแล้วค่ะเนี่ยต่อให้แชร์ก็ไม่ได้ส่งฟรีเลยนะคะ วันนี้โมโห คุณเรียว เอ พี ซี วาย ไม่เห็นจริงเลยค่ะ แนวคิดนี้ โอเคค่ะ การที่เขาบอกว่าเขาศึกษามาตั้งแต่ตอนนั้น เขามีการเก็บทฤษฎีคู่ไปเลยของเขานะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถวัดแล้วเป็นตามทฤษฎีเขาเพราะอะไร อย่างเช่นคุณเรียว เอ พี ซี วาย นะคะ บอกว่าใช้กับเราไม่ได้เลยค่ะ แน่นพุงมาก อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณลูกค้านะคะ มีหุ่นทรงแอปเปิล หุ่นทรงแอปเปิลคืออะไรนะคะ ก็คือมนุษย์เรานั้นมีหุ่นหลายรูปแบบหลายรูปทรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรงนาฬิกาทรายนะคะ ที่เอวจะคอดและสะโพกจะใหญ่นะคะ หรือทรงสตรอเบอรี่ค่ะ ที่ช่วงอกจะกว้างและเอวจะแคบลงมาค่ะเล็กนะคะ หรือว่าทรงแอปเปิลนะคะ ที่บอกก็คือจะเป็นทรงที่อ่ะไหล่ตรงๆ แล้วก็อาจจะมีช่วงหน้าท้องที่ค่อนข้างจะเว้าออกมานะคะ แล้วก็ขาเล็กลงไปนะคะ เหตุผลนี้ก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่จะทำให้บางคนเนี่ยแบบว่าใช้ทฤษฎีของคุณดาวินชีแล้วทำไมคะ วัดแล้วไม่พอดีนั่นเอง ซึ่งนะคะแม่ค้าได้ทำการเก็บสถิติลูกค้า เราก็ขายของมานานไง ไปกราฟขึ้นค่ะ เออ ก็คือเราได้ทำการเก็บสถิติลูกค้ามานะคะ เห็นไหมคะว่าส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้าที่น้ำหนักค่อนข้างอยู่ใน average นะคะ หรือว่าถ้าจะให้พูดง่ายๆตามที่แม่ค้าได้ proof มานะคะ ก็คือวัดจากค่า บี เอ็ม ไอ นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะที่วัดเทียบน้ำหนักส่วนสูงกับค่า บี เอ็ม ไอ แล้วอยู่ในเกณฑ์ที่สมส่วนนะคะ ค่าของรอบคอกับรอบเอวที่ออกมาเนี่ย ก็จะอยู่ในแนวค่าแนวโน้มเส้นตรงนะคะ ซึ่งจะออกมาตรงกับทฤษฎีของคุณดาวินชีเลยที่ว่าสองรอบคอเท่ากับหนึ่งรอบเอวถูกไหมคะ แต่ในกรณีที่คุณลูกค้านะคะ มีสัดส่วนร่างกายที่ผอมเกินไปหรือว่าน้ำหนัก overweight นะคะหลังจากการที่วัดด้วย บี เอ็ม ไอ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นไปได้ว่าอาจจะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยไม่สามารถใช้ทฤษฎีนี้ได้เสมอไปนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรารู้จักหุ่นหรือว่าร่างกายของตัวเองเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ดีเป็นสิ่งสำคัญจะทำให้เราสามารถเนี่ยทำอย่างแล้วก็ทำสิ่งง่ายๆได้ค่ะ วัดคอกับเอวนะคะ คุณลูกค้าค่ะ จะได้ไม่ต้องเกิดคำถามใดๆนะคะว่าแบบทำไมคะพี่บอกว่าวัดรอบคอแบบแล้วมาวัดรอบเอวได้แต่ทำไมหนูทำไม่ได้ นี่แหละค่ะคุณลูกค้าค่ะฟังไว้นะคะ คุณลูกค้าหุ่นคนเราไม่ได้เหมือนกันทุกคนบนโลกค่ะ